สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำหวานจะพามาเปิดกล่องหูฟังของ Sony นะคะ น้ำหวานได้มาใหม่ อ่าฮะน้ำหวานเคยใช้ของ Sony แล้วน้ำหวานชอบมากเลย ก็เลยกลับไปซื้ออีกเพราะว่าได้โทรศัพท์มาใหม่เราต้องมีหูฟังไว้ฟังเพลงเวลาเราอ่านหนังสืออะไรเงี้ยนะคะ Sony รุ่นนี้ เอ็กซ์ บี ห้าสิบห้า เอ่อ เอ พี นะคะ เรามาแกะกันเลยว่ามันเป็นยังไงข้างใน อืม มันมีใส่กล่องมาอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวน้ำหวานดึงออกมาดู อ๋อ นี่ค่ะ ข้างกล่องเขาก็บอกนะคะว่าเขาให้อะไรมาบ้าง โอ้ย โอ้ แพ็คเลยง่าย อ่าฮะสายพันมา เดี๋ยวน้ำหวานก็จะลองใช้ดูเลยนะคะว่ารุ่นนี้เป็นยังไง เราจะได้ยินเสียงที่ชัดกระหึ่ม <laughs> นี่ค่ะ อ๋อลอง how many meters get กี่เมตร เดี๋ยวน้ำหวานตรวจดูนะคะว่ามันได้มายังไง นี่ได้ส่งมาให้ด้วย อ๋อ and spare อันนี้คือเอ่อ เอาไว้ถ้าเกิดมันชำรุดเอาไว้เปลี่ยนนะคะ แล้วแบบไซส์ของหูเราหูเราเล็ก หูเราใหญ่หู หูเนี่ยไหมคะ ขนาดของไซส์หูด้วยให้ด้วย นี่นะคะน้ำหวานจะเปิดให้ดูนี่ขนาดเขาให้มาอ๋อนี่ขนาดของหูคนเราจะไม่เท่ากันเนาะเขาก็ให้มาอย่างเงี้ย มีใครหูใหญ่ก็ใช้อันใหญ่ใครหูเล็กใครหูกลางเขามี ขนาดมาตรฐานหูที่มากับ หูฟังเลยเป็นพลาสติกเนาะอ๋อคือฮะ สิ โอเค เดี๋ยวเราไปดู อย่างอื่นกันต่อ นี่ค่ะถุงผ้าคุณภาพดีนะคะมันเป็นผ้ามันๆเอาไว้ห่อ ที่ใส่หูฟังเนี่ยค่ะ Sony นะโอเค แล้วก็ นี่แหละค่ะน้ำหวานใช้โทรศัพท์ ไอโฟน สิบสาม นะคะมันไม่มี ที่เสียบหูฟังแล้วนี่แหละค่ะที่เขาใช้ต่อนะคะเดี๋ยวน้ำหวานก็จะทำให้ดูเนี่ยเสียบอันนี้ก็เสียบใส่โทรศัพท์เนาะแล้วก็เสียบตรงนี้ น้ำหวานชอบสีดำนะคะสีดำสวยน้ำหวานว่า เนี่ยค่ะเขาต่อกันอย่างนี้ ก็ใส่ขนาดหูเราเขาบอกนะคะว่าข้างซ้ายนี่ค่ะตัวตัว L คือ ข้างขวา right left คือข้างซ้ายนะคะเราก็ใส่หูเรา เขาบอกมาด้วยนี่ น้ำหวานจะลองฟังเลยนะคะ นี่ค่ะเขาบอกสีแดงบอกข้างข้างขวาเนาะใส่อ่าฮะ พอดีหูฟังพอดีกับของน้ำหวานเลย นี่ค่ะ อืม อืมเสียงชัดมากเลยค่ะน้ำหวานดึงออกก่อนเดี๋ยวพูดไม่ได้ยินเสียงตัวเอง ปิดครอบหูได้อย่างพอดีเลยนะคะ แล้วก็เสียงชัดเจนมากเสียงเบส perfect ค่ะ แล้วเอ่อ iPhone สิบสาม นะคะเขามีลำโพงที่เสียงชัดเจนอยู่แล้วเราเราใส่ หูฟังเข้าไปเราเวลาเราอ่านหนังสือนะคะ perfect นี่นะคะปุ่มที่ไว้หยุดเพลงนะคะ นี่กดตรงนี้หรือว่ารับสายแล้วก็หยุดรับสายตรงนี้เนาะค่ะ เป็นไมโครโฟนอย่างดีถ้าเราแบบเออทำ YouTube อย่างเหมือนน้ำหวานนะคะน้ำหวานก็ใช้ได้เป็นไมโครโฟนนี่ กดเปิดปิดเพิ่มเสียง สะดวกในการใช้งานนะคะ ไม่ซับซ้อนอะไรมาก น้ำหวานชอบค่ะ สรุปที่งาม ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ไทยบาทเราได้นะคะ นี่นะคะที่เขาบอกวิธีการใช้ที่น้ำหวานโชว์ไปเมื่อกี้ เนี่ยค่ะ แค่กดปุ่มตรงนั้น นี่ค่ะ ก็ใช้งานได้ ง่ายง่ายใช้งาน ปุ๊บ นี่ค่ะ